จะจุดคนละเล่มนะ อ่าคณะศรัทธา
ไม่ใช่ค่ะ
บ้านเฮามาจุดเลยเอาปตา จุดพอแก้วมาคือคนเล่มเลย
แก้ว คนลกก็ใหญ่ทั้งหลายเลย
คนไหนก็ไฟเมีย
วันนี้พามาชมบรรยากาศงานบุญกฐินวัดทุ่งบัวข้าวนะคะ อ่าตั้งอยู่ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะกับบ้านของแอดมินเองนะคะ อันนี้ก็เป็นกฐินนะคะ อันนี้เป็นวิธียามเจ้านะคะวิธีบวงสรวงเนาะเจ้าภาพเปิ้นก็มาจุดธูปจุดเทียนบวงสรวงนะรวมทั้งคณะญาติโยมญาติศรัทธาบ้านทุ่งบัวข้าวด้วยนะคะ อันนี้ใส่ก๋วยนะคะ
จตาโนเตยมะกะโยเตภวตุโยเต
คล้ายๆก๋วยสลากนะคะ อันนี้เป็นหัวตาลต้นเงินเนาะ
กุมารปะโยกตุโรกปะระราชายามราชา อินโทเวสสุวรรณราชาอริยเมตโยโพธิสัตตาวะทัตโยอริยสาวกาจะสัมมาทิฏฐิเอวาพุทเธปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเฆปัสสนาพุทเธสการวาธัมโมสการวาสังโฆสการวาอินโทฐานะโตยาปะกานังอรามิมัสสมิงสุจักวาเรสุเทวตา จะธัมมังมุนิราสาสุนันโต ธัมมสวนกาโรยัมภทันตาธัมมสวนกาโรยัมภทันตาธัมมะ
อันนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะคะบุญกฐินแล้วก็ตาลต้นเงินแต่เนาะ
นับถือพุทธศาสนา นะอันเป็นพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ปกติจะเป็นสลากพัดนะปีนี้ตาลต้นเงินนะคะ
นะเป็นที่นับถือ สูงสุดของเราท่านทั้งหลาย
เป็นกฐินสามัคคีไปนะจ๊ะ
เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า
อันนี้บรรยากาศยามเช้าเนาะสายๆก็มีจ้างฟ้อนเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศจ้างฟ้อนมาแหมกำหนึ่ง
นะเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น นะ ซองเอาไว้ที่ขันไม้นี่อืมซองเอาไว้ขันไม้นี่ ซองเอาใส่ขันไม้ ต้นขึ้นบน อืม เอาอย่างก็ได้นะ
งานบุญไทยบ้านนะเจ้า ที่นี่กับบ้านแอดมินเองนะเจ้าบ้านทุ่งบัวขาวอำเภอปาวจังหวัดเชียงใหม่นะกะ ให้บรรยากาศเล่าเรื่องเนาะเออ
ที่หยอดน้ำไปไว้บนวิหาร
แต่ถ้ามันบ่มีเสียงเพลงอันก็บ่ได้ตัดเสียงไอ้คลิปออกนะเจ้า อ่าเฮาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงบ่ได้นะเจ้าแต่เสียงเจ้าบ้านเสียงพระสวดอะไรอย่างก็ได้หมดนะเจ้า
อ่าคณะเตรียมรับหัววัดนะเตรียมจ่อเตรียมตุงเตรียมของมีไหนนะ
อ่ากำเดี๋ยวจ้างฟ้อนจะมาหัววัดนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวอย่าไปห้องหาเนี่ยเอิกอักเอิกอัน
อ่ะ อ่าอยากเห็นบรรยากาศคุณยายกับคุณยายวันนี้แต่งตัวงามพี่ดีตื่นตั้งแต่ตีห้านะอ่าแพนกล้องไป
ช่วยกันนะ อย่าไปห้องหาไปเอื้อนใส่กัน นะ มีอันใดก็หูอันใดก็ช่วยกันเนาะนะ
นะเจ้า อันนี้ยังเช้าอยู่นะเจ้าประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ถึงแปดโมงเตือนนะเจ้า
คณะศรัทธา ขออาสาสมัครมาดูดฝุ่นบนวิหารนะมั้ง
อ่าตะวันออกเวิร์นะคะคุณยายแต่งเสื้อโอรสงามพี่ลีฮะนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
หนึ่งคน มันได้ดูดฝุ่นอ่ะ ใครจะมาดูดฝุ่นบนวิหาร
<laughs>
นะ เจริญพรเจริญพรมาดูดฝุ่นบนวิหารกัน เปิดหน้าต่างมันหมดอ่ะ
แล้วเดี๋ยวหัววัดเข้ามาเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศจ้างฟ้อนนะจ๊ะ งานบุญไทยบ้านก็จะประมาณเนี้ยเนาะอาจจะแตกต่างในเวียงนะคะ อ่า
หนึ่งสองสาม ครับส่วน วันนี้ อ่าส่วน
คนเขาอะงามอ่ะ อันนี้ก็ขบวน ขบวนแห่ต้นของพี่น้องไตนะคะ
สายเรื่องของ พี่น้องใจเนอะเข้ามา ยังอยู่ อยู่ พี่เนอะ
แล้วหัววัดต่างๆก็จะผ่านจุดนี้นะคะเดี๋ยวอันจะอยู่จุดนี้ท่าเนาะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพมา
อ่านี่กับบรรยากาศยามเช้าพอสังเขปนะคะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทแม่สุวรรณจันทิพันธ์ ร่วมเป็นเจ้าภาพสะพานบุญหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ่าต้นเงินต้นคำก็ไหลมาเรื่อยๆนะคะ
แม่มาลีกันทิยะนะ
แล้วก็จะทำพิธีสงฆ์ทีเดียวในรอบเดียวนะเจ้าอันนี้เป็นห้องว่ากฐินสามัคคีนะเจ้า
ร่วมเป็นเจ้าภาพ ไป บาทเก้าร้อยบาทพ่อแก้วกันทิยะนะหนึ่งพัน
อ่าสามัคคีแบบสามัคคีกับพอต้นนะเตอะนะคะ
ห้าร้อยบาท นะพ่อหลวงสมศักดิ์
ถึงพี่น้องไตพี่น้องหัววัดก็คือทั้งตำบลแม่ปังเลยค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาท
ก็มาเนาะหัววัดมาทุกหัววัดนะคะ
พ่อเลี้ยงแม่ก้อยกาวีนางสนะหนึ่งพันบาท
แล้วก็ อ่าพี่น้องศรัทธาวัตถุหมกข้าวนะจ๊ะ
ร้อยตำรวจเอกวินัยนางวันพนาศรีจันทร์นะครับยอดสังห้าร้อยบาทนางสาวสุนิสาสุริยวงศ์
อัน อ่าบรรยากาศจ้างฟ้อนเนี่ยเจ้า
ยอดสังห้าร้อยบาท แม่จันสมตุ้ยยวงยอดสังห้าร้อยบาท แม่แสงจิตเมตตายอดสังห้าร้อยบาท นายผจญวุฒินันท์ยอดสังห้าร้อยบาทป่อแดงแม่วันนาวันนะนายยอดสังห้าร้อยบาท แม่จันฟองจีคำนายยอดสังห้าร้อยบาท เอออนุโมทนาคณะสัตยา คณะ กปาจันโทปนะระโสยะธามณิโชติ ระโสยะธาสุตินังวัตเมธานังกฐินนาตานังเอวังโหตุดีและอัญจในวันนี้หมายมี ตนตัวเจ้าสมณสัทธาและมูลสัทธาตั้งสองเบื้องเบื้องฝ่ายวัดห้วยทรายสลีทรายมูลพร้อมด้วยวัดป่าสหธรรมิการามพร้อมด้วยวัดม่อนหินไหลได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายัง เข้าสู่พระนิพพานนะจึงจะมีแต่งแต่ดิลีสพีติโย
นี่กับบรรยากาศในวัดพอสังเขปนะคะ
วิวาจันตุสัพพะโลโกวินาจันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธัมมาวาทันติอายุวโนสุขังพะลัง
อันถ่ายฝั่งที่มันไม่มีแดดนะคะไม่มีแดดมันย้อนแสงนะคะ
สาธุโมทนานะพักผ่อนตามอัธยาศัยเนอะพ่อแม่พี่น้องบ้านห้วยทราย นะ เอาหน้ามา นิมนต์พระคุณเจ้านะไปพักตีปื้นกุฏิหรือปื้นหอฉัน นะมีธนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะกับคณะ กลุ่มสตรีแม่บ้าน ตำบลแม่ปังนะโดยการนำของประธานชมรม นะโยมสุภาพรสุธีราชนะได้นำมา ร่วมบุญศีลกินตานฟ้อนถวายในวันนี้นะ